เพื่อนๆจ๋า วันนี้เราก็พามาชมธรรมชาติอีกแล้วนะคะ หลังจากวันนั้นที่เราพามาดูไอ้วิธีการฉีดยาใช้โดรนกันนะคะ ไม่รู้ว่ากี่วันแล้วเนาะวันนั้นข้าวโพดก็ยังต้นเล็กๆอยู่ พามาดูวันนี้ออกดอกแล้ว ไวมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ ออกดอก พร้อมที่จะมีฝักแล้ว งอกงามจริงๆเลยนะคะทุกคน เราก็ผ่านไปผ่านมาเราก็ไม่ได้แวะเนาะ โอ้มองมาอีกที เป็นดอกแล้วค่ะทุกคนดู ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ 7 โมงกว่าๆเนาะ ดูสิคะท้องฟ้า ข้าวโพดก็เริ่มจะออกดอก ออกดอกแล้วก็ใกล้จะเป็นฝักแล้ว ตั้งแต่เขาปลูกมาเลยนะตั้งแต่เขาปลูก เขาแบบฝนตกทุกวันอ่ะ มันก็เลยทำให้ข้าวโพดงามไว งามมากๆเลยแล้วก็ทางข้างหลังก็จะเป็นต้นไม่แน่ใจว่าต้นอะไรเนาะ แต่ว่าไอ้พื้นที่ข้าวโพดเนี่ยก็น่าจะประมาณ 7-8 ไร่นะที่เคยพูดไปตอน คลิปก่อนๆนะเนาะ เนี่ยโอ้แล้วก็ลมเย็นมากบรรยากาศดีมากเลย พอดีว่ามันอยู่ใกล้ที่ทำงานเราเนาะ พอดีว่า เข้าไปที่ทำงานแล้วทีนี้แบบว่า ลูกพี่เรายังไม่ตื่นกันเราก็เลย เอ้ยหาคลิปดีกว่าหาคลิปมาถ่าย คลิปดีกว่าเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาชมคลิป มาให้กำลังใจนะคะ เราจะพาเดิน เลาะเล่นดูต้นข้าวโพดต้นไม้ใบหญ้ากันนะคะ มา ดูธรรมชาติ หลักๆเลยก็น่าจะเป็นข้าวโพดเนาะ นู่นยาวไปนู่น นู่น 7-8 ไร่ คิดถึงตอนสมัยเป็นเด็กอะเนาะ ไปทำไร่ข้าวโพดอยู่บนเขาเดินไปไกลก็ไกลเนาะ ไปเดินไปบนเขานี่เราไม่ใช่ว่าเราจะ ทำไร่ข้าวโพดอยู่บนเขานะ ไม่ใช่ว่าเราจะ เดินไม่มีรถด้วยนะคะทุกคนเดินไป เดินไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะเดินตัวเปล่าไปด้วยนะ เราต้องแบกข้าวสารขึ้นไปกิน ปลามาม่าปลากระป๋องเราต้องเอาไปกินเพราะว่า นานๆเราจะลงมาเพราะว่าเราเดินมา เดิน จาก เดินจาก ที่บ้านไปถึงตีนเขาก็ ประมาณ 3-4 โลเนาะแล้วก็เดินเข้าไปในเขาอีก เราก็เคยไปนะไปทำแต่ว่า ส่วนมากเขาจะให้อยู่บ้าน ต้นข้าวโพด ให้อยู่บ้านเนาะ เพราะว่าตอนนั้นยังเรียนหนังสืออยู่เนาะ ประมาณป.4 ป.3 ป.5 อะไรเงี้ยเราก็ไป พ่อแม่จะไปอยู่บนเขาเป็นส่วนใหญ่นะ โอ้นี่เขาจะมีทำร่องกลางไว้นะคะทุกคน เขาทำร่องกลางไว้อ๋อ นี่ไง เขาจะทำร่องกลางไว้ เดี๋ยวเรา เดินกลับไปใหม่ ไปเอากุญแจรถออกก่อนเพราะว่า เราจะเดินลงไป ดูไอ้ป่าข้าวโพดเขาสักหน่อย มันเขามีทำร่องเดินไปด้วยนะ อันนี้เราจะพูดน้อยเดี๋ยว ขอเก็บกุญแจก่อนเนาะเพราะว่า เราไม่ประมาทเนาะเพราะว่า ตลาดอะที่ตลาดอะหาย เอากุญแจใส่ไว้แบบนี้แหละ ตรงนี้มันจะเป็นทางที่ไปนากลางนาแล้วนะ มันเป็นตรงนี้มันเป็นทางเก่าแก่เนาะ สมัยก่อนไม่มีรถอะ ไม่มีรถเราก็จะเดินเอาเนาะ เดินแบบหลายกิโลเนาะก็จะถึงนา รถลาก็ไม่มี นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ป่าข้าวโพด โอ้บุ้งลงแล้วนี่ มีบุ้งแล้วนะทุกคน เรามาถ่ายกี่วันแล้วเราไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าโอ้ แต่เนี่ยต้นโตแล้วอะ ต้นงามแล้วอะ นี่เขาจะ มีแบบว่า ร่องกลางไว้ให้เดินเนาะ เริ่มเป็นฝักแล้วค่ะทุกคน เริ่มเป็นฝักแล้ว นะ ตอนนั้นยังต้นกระจิ้วเลยนะที่เรามาถ่ายตอนนั้นอะ ตอนที่เรามาไอ้ที่เขาใช้โดรน ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะตอนนี้เหรอ ตอนนี้กำลังแบบ กำลังจะออกฝัก ฝนตกทุกวัน เราจะจำได้ว่า ตั้งแต่เราแบบ มาถ่ายตั้งแต่วันนั้นนะเนาะ ตอนนี้เริ่ม ออกฝักกันหมดละ บางต้นก็ออก บางต้นก็ไม่ออกนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู ดินติดรองเท้า เพราะว่าฝนตกทุกวัน นี่ค่ะทุกคน ออกฝักแล้ว ออกฝักแล้ว อีกสักพักก็จะได้เงินแล้ว บางอันก็ออกนะ บางอันก็ออก บางอันก็ไม่ออก นี่เป็น ไม่ใช่ของเรานะคะข้าวโพด แต่เป็นของแบบ เจ้านายเรา เจ้านายเรา ทำทุกอย่างขยันมาก โอ้ มองตรงนู้นมันเหมือนมันไม่กว้างเนาะ แต่ลงมาข้างนี่กว้างมาก ธรรมชาติ ธรรมชาติดีขนาด นี่ ไม่น่าเชื่อเนาะ ตอนนั้นถ่ายลง ไป ต้นยังน้อยๆอยู่เลย เป็นเบี้ยอยู่เลยอะ เผลอแป๊บเดียว ออกฝักละ เนาะ นี่ ดอกเขา ออกดอกสวยงาม พอข้าวโพดโตแล้วหญ้าเขาก็จะสูงไม่ทัน มันก็ไม่เป็นไรอะเนาะ ดินมันเปียกเนาะ ดินมันเปียกแล้วทีนี้ ข้างล่างน่าจะเป็นสระเปล่าวะ เสียงอะไร เสียงแมลง เสียงแมลงดังได้ยินไหมทุกคน แมลง ผึ้ง ผึ้งเขาจะมากิน เขาจะมากินนี่ดอกข้าวโพด ผึ้งนะคะทุกคน ได้ยินเสียงไหมคะ ผึ้งจะมากินดอกข้าวโพด กินน้ำหวานจากดอกข้าวโพดนะคะ เสียงผึ้งมากินนี่ ดอกน้ำหวานจากดอกข้าวโพด กำลังออกฝัก ถ้าสมมติเป็นแบบว่า ถ้าเป็นข้าวโพดแบบที่เขาจะต้มขายเขาก็ไม่ต้องแก่มาก แต่ถ้า เป็นข้าวโพดแบบเป็นแบบขายให้อาหารสัตว์อ่ะ เขาก็จะให้แก่ แก่แล้วเขาก็จะ เดี๋ยวนี้มันสบายเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาหักแล้วมีรถดูดเอา รถหักเอาสบาย คนที่ไม่มีงานก็จะตกงานหมดละ เพราะว่าอย่างนี้มันมีเครื่องอำนวยความสะดวกอะเนาะ เนี่ยลงไปไม่ได้แล้วมันเป็นหญ้า หญ้าแล้วก็เปียกน้ำด้วย ก็จะพาเดินลงไปเนาะ คงไม่เดินไปแล้วแหละ มันกลัวงู เป็นป่าเลย ข้างล่างนี้น่าจะเป็นสระน้ำนะ น่าจะเป็นสระตรงเนี้ย มีตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็นสระน้ำ แต่เราไม่ไปแล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวเราเดิน ดูแถวๆนี้ก็แล้วกันเนาะ กลัวงู เห็นเขาว่างูเหลือม มีงูเหลือมด้วยแถวเนี้ย แล้วก็เดินขึ้นไปเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน ทาง ข้าวโพดกำลังออกฝัก กำลังออกฝักเต็มเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบ บุ้งนะคะ บุ้งกัด บุ้งกัด อันนี้ก็จะเป็น นี่ข้าวโพด กำลังออก ตอนนั้นที่เรามาถ่ายที่ว่าโดนอ่ะเนาะ ต้นน้อยๆเอง ตอนนี้แล้ว อีกสักพักก็จะได้ผลผลิตแล้วอะ ดูอย่างนี้สวยเนาะ รองเท้าติดเนี่ย ดินแบบเนี้ย รองเท้าติดรองเท้าหนึบแบบหนึบแบบเลย ข้าวโพด รองเท้าติดรองเท้า เดินจะไม่ไหวแล้ว เดินเข้าไปฝนมันตกทุกวัน ข้างล่างนะเขาก็จะทำนากัน อุ้ย <laughs> เดินลงไปรองเท้า เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน รองเท้าเป็นแบบนี้เลย มันติดรองเท้านะคะทุกคน นี่เดินลงไป ติดรองเท้า ต้องหาไม้แงะเอา ตรงนี้ก็จะเป็นทางเก่าแก่เนาะแต่ก่อนมัน เขาไม่ได้มีไอ้นี่หรอกมีแต่ เขาเรียกอะไรอะ ลูกรัง โอ้ทางนู้นก็มีข้าวโพดเนาะ ทางนู้นจะเป็นทุ่งนา เขาเริ่มหว่านข้าวกันแล้ว อันนี้เป็นต้นสัก ต้นสัก ใบใหญ่มาก ต้นสักใบใหญ่มาก สมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนน่ะเวลาแบบแม่ไปหาแบบ ไปซ่อนกุ้งเนาะเราก็จะเอาใบนี้แหละห่อไป ห่อเป็นห่อเป็นห่อไปขายตลาดเนาะ ใบใหญ่มาก ต้นสักเนาะ อันนี้ต้นอันนี้ทุกคน อันนี้ต้นอันนี้ทุกคนเคยเห็นไหมเนี่ย อันนี้ต้นตะโกนะคะทุกคน ตะโก เนี่ย มีลูกด้วย มีลูก เอาไว้ไปตำอร่อยมากเนี่ยเขามีลูกของเขาด้วยต้นตะโก ที่ไหนมีบ้าง อันนี้มันวายหรือว่ามัน น่าจะเริ่มวายแล้วแหละ นี่ก็นะใบใหญ่ๆใช้ประโยชน์ได้ ใช้ประโยชน์ได้เอาไว้ห่อปลา ซิวห่อกุ้งไปขาย ต้นเขาก็แบบนี่ต้นสูงก็มีนะคะทุกคน ต้นสัก ไม่แน่ใจว่าใช่ต้นสักทองไหม ท้องฟ้าก็สวยนะคะทุกคน ป่าข้าวโพดจากวันนั้น ถึงวันนี้บางอันก็ออกฝักออกส่วนมากกำลังจะออกดอกนะ ฝักบางต้นก็ออกบางต้นก็ไม่ออกนะคะ นี่ ครับอยากให้เห็นเนาะธรรมชาติ อยู่บ้านนอก ดูท้องไร่ท้องนาไป ปลูกข้าวโพด มีภูเขา ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมคลิปนะคะ ขอจบ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ